วันนี้ผมอยู่กับ Pacman เวอร์ชั่น horror นะ คุณก็คงเคยเล่นเกมหรือว่าเคยรู้จักเกม Pacman มาแล้วใช่ไหมครับ ว่าไอ้เกมกินจุดกินกล้วย วิ่งหนีผีเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความน่ากลัวอะไรเลยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมตื่นเต้นมากที่จะได้เล่นเกม Pacman แบบ horror แบบ real horror นะครับ ก็คือหลอนจริงๆ เหมือนตอนนี้ผมจะอยู่ในยานอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่คล้ายๆกับบนอวกาศหรือเปล่า น่าจะใช่นะ น่าจะอยู่บนอวกาศนะ แล้วผมต้องเดินไปตรงไหนเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีระบบสอนเลยนะครับ อ่า มีกด E เพื่อเข้าไปในตู้เหรอ อ๋อ นึกว่าจะมีให้แอบในตู้ อุ๊ย หรือว่าต้องแอบ Press E to interact เออ เข้าไปแอบได้ด้วยนะครับ อ๋ออ๋ออ๋อ เอ้า ผมตาย <laughs> ก็คือออกซิเจนหมด อ๋อ แสดงว่าเราต้องไปหาออกซิเจนด้วยเหรอ งั้นผมต้องรีบไปเอาออกซิเจนนะ อันนี้คืออะไร อ่า ไอเหลืองๆนี่คือที่เพิ่มออกซิเจนนะ อ๋อ เวลาเราหยิบเหลืองๆในเกม Pacman ใช่ไหม มันก็จะเป็นชีวิตเรา อันนี้ก็เป็นออกซิเจนใช่ไหม ฝั่งนี้เหมือนจะมีปืนนะ ปืนยิงน็อตเหรอ เฮ้ย อันนี้ก็ออกซิเจนเหมือนกัน เก็บไว้ก่อนนะครับ อุ้ย สวัสดีครับ ผมจะต้องไปไหน มันมีเสียงเดินที่ไม่ใช่เสียงเดินเรานะ หรือเปล่า โอ้โห ออกซิเจนเต็มเลย ทุกคนจะเก็บไว้ใช่ไหม เออ เอาสิ เอาสิ อ๋อ เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บดีกว่า อุ๊ย เอาแล้ว ไม่ได้มีแค่วัน Pacman นะครับ ไม่ได้มีแค่ Pacman คนเดียว สวัสดีครับ Pacman ที่สอง หรือว่ากูสองวะ เออ เราไม่ควรยิงเขาใช่ไหมครับ แสดงว่าที่นี่ต้องเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างขึ้นนะครับ มีความรุนแรงอย่างแน่นอน มีเลือด มีโอ้ย อุ้ย สีเขียว สีเขียวก็มี เออ Pacman สีเขียวมีด้วยเหรอ อันนี้คืออะไรครับ เปิดตู้มาสิ โอ้โห นี่คิดว่าจะเป็นตู้ยา อืม เฮ้ย ใช่เหรอ เราคือตัวนี้เหรอ เออ ไม่มีอะไรเลยนะครับตอนนี้ จึ๊บจึ๊บ มันจะเป็นเอกสารอะไรหรือเปล่า เก็บมาแล้ว แต่ไม่มี เอ้ย ใส่หมวก เอ้า ใส่ไม่ได้ อ๋อ ถือได้นะ ของบางอย่างเราสามารถถือได้นะครับ ไปต่อแล้วกัน มันก็ดูไม่มีอะไรน่ากลัวนี่หว่า ประตูนี้อะ ปึ๊บ ก็ไม่มี มันคือสถานีอวกาศเหรอ หรือว่ามันคืออะไร อุ๊ย ออกซิเจนกูจะหมดแล้วนี่หว่า เหลือครึ่งเดียว อ่ะ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เดี๋ยวสำรวจไปก่อนนะ อ๋อ ในห้องนี้ก็มีออกซิเจนนะครับ ออกซิเจน low แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นๆ เอ๊ะ เสียงอะไรอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวผมจะลองดูว่า รอให้มันแบบใกล้หมดสุดๆแล้วเก็บเนี่ยมันจะเต็มหลอดหรือเปล่านะ เก็บเลยแล้วกัน นี่ก็ใกล้แล้วเอ้ยข้างหน้าก็ยังมีอยู่ อุ้ยใครอะ เออ เอาไงดี ใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ก่อนเก็บก่อน
Oh, that's the stuff.
เต็มไหมเต็มไหม
Oxygen levels restored.
โอ้โหเต็มเปี่ยมครับ ผมว่าเราเดินตามทางนั้นไปดีกว่า เมื่อกี้เจอใครก็ไม่รู้ด้วย ไม่มีอะไรเลยครับ เปิดประตูสวยครับ ผมมาแล้วครับ เมื่อกี้เหมือนมีคนยืนอยู่ตรงนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮีย อะไรเนี่ย เออกูต้องหนีหรือว่าอะไร อุ้ย เหมือน เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอุ้ย กูโดนอะไรอ่ะ เฮ้ย มันโดนอะไรอ่ะไอ้มันตามกูมาด้วย อุ้ย ชิบหายทางตันอ๋อไม่ตันไม่ตัน มันยังตามมาอยู่ไหมครับ ยังตามมาอยู่นะ เขาคือใครครับ เอาออกซิเจนกูก็ไอ้ อุ้ย ผมโดนแทง มันหยิบไอ้แท่งแท่งที่แทงตัวเองอะมาแทง ผมเหรอ
What the?
เอาใหม่รอบนี้พอจะเข้าใจแล้ว
Oh, this looks dangerous.
โอเค
Am I qualified to...
คือ ปืนที่ผมไม่ได้ยิงใครเลยยิงไปก็ไม่ตุย
Uh, screw it.
Oxygen levels restored.
Oh, thank God.
อ่ะไปครับ ไปอย่างรวดเร็วเลยกันรอบนี้
Please remain calm and evacuate through the elevators.
เปิดได้ประตูนี้เปิดได้ ประตูนี้ก็เปิดได้
Please evacuate to the elevators.
นี่คืออะไรอ่ะ
Emergency. There has been an incident.
Pick up the orange
Please remain calm and evacuate to the elevators.
ส้มเหรอ อ๋อ นี่คือตู้เกม ผมว่านี่คือสถานีอวกาศจริงๆนะครับแต่ว่า มันเป็นสถานีที่เอาไว้ทำอะไร อันนี้น่าจะเป็น ที่ขี้หรือเปล่า หรือว่าอ่างล้างหน้า Murder เหรอ Murder เหรอ แสดงว่ามีการฆาตกรรมเหรอ มีใครตายตอนขี้ไหมครับ ไม่มีนะ โอเค ตรงนี้ทางตันนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นคาเฟ่ โอเค ที่นั่งพักนะครับสำหรับ ชาวอวกาศ อันไหนคือที่พักสำหรับชาวบอส เปิดประตูไป เอาออกซิเจนกูจะหมดอีกแล้ว อันนี้ทางขาดนะครับไปไม่ได้ อ๋อต้องรีบไปตามหาออกซิเจนด้วย เดี๋ยวหมด แต่ว่าออกซิเจนก็ดูเยอะอยู่นะ
Uh, come to Papa.
Oxygen levels restored.
โอเค restore แล้ว ทางไหนหน้าที่ ไอตัวนั้นมันไล่เรา ทางนี้เปิดได้นะครับ เป็นห้องอะไรวะเนี่ยโอ้โหมืดด้วยเปิดไฟได้เปิดไฟได้โอเคกด F เปิดไฟ ปกตินะ ไม่มี quest ไม่มีอะไรบอกเลยว่าผมต้องทำอะไรนะครับ โอ้ย ยิงเลยแล้วกัน ยิงยิง เชี่ยทางตัน มันเปิดประตูไม่ได้เหรอ ก็ดีแล้ว โอ้โห อะไรวะเนี่ย เออ เติมออกซิเจนก่อนแล้วกัน
Three.
ก่อนที่เราจะต้องไปบวกอีกรอบหนึ่ง
Oxygen levels restored.
ซึบ ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ในนี้นะ น่าจะอ้อมไปหามันได้ แต่ยิงสู้ไปเพื่ออะไรอ่ะ เปลืองกระสุนหรือเปล่า ผัวกูมาทางเดิมนั่นไงเอ้า เมื่อกี้ผมมาตรงนี้แล้วมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ แสดงว่าอาจจะมีใครสักคนหนึ่งเป็น impostor ในยานนี้ ใช่หรือเปล่า Among Us มาจากไหน <laughs> จริงๆแล้วถ้าบอกว่าเป็น Among Us ก็เชื่อเลยครับเกมนี้ <laughs> เป็น Among Us เวอร์ชั่นแบบว่า จริงๆ realistic เราเดินไปทางนี้น่าจะเจอนะ ไอตัวนั้น มีการผ่าตัด ไม่ใช่ผ่าตัดด้วย เหมือนจะเป็นการทรมานนะครับ เติมออกซิเจนก่อนแล้วกัน อุ้ยทำไมเติมไม่ได้อะ โอเค
Oxygen levels restored.
แล้วผมต้องเดินไปไหนเนี่ย อุ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงคนนี้เหมือนกำลังมีปัญหานะครับ โดนไม้แทงฮัลโหลเพื่อน บาสมาช่วยแล้ว เอ้า ไปช่วยมันยังไงวะเนี่ย ไปข้างหลังก็ได้วะ อุ้ยเปิดได้แล้วเหรอ เหมือนจะไม่ได้นะยิงได้ไหมไม่ได้ ทางนี้ทางเดิมหรือเปล่าวะ ทางเดิม งั้นอ้อมไป มีไหม ไม่มี ทางตัน วิ่งเร็วได้แต่วิ่งได้ไม่สุด สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่การ์ด อ๋อ เป็นการ์ด เมื่อกี้ผมก็เก็บไปได้หนึ่งการ์ดใช่ไหม แต่ไม่รู้ว่าการ์ดอะไร
Oxygen low.
อีกแล้วเหรอ ออกซิเจน low โอ้โห อันนี้นี่นี่นี่ออกซิเจน
Oh, that's the stuff.
โอ้ that's good
Oxygen levels restored.
<laughs> เอ่อ ภารกิจคืออะไร <laughs> มึงไม่บอกกูหน่อยเหรอ ไม่มีบอกหน่อยเหรอว่าเออผมต้องไปทำอะไรแบบไหนยังไง แกต้องตามหาอันนี้ ที่ตามหายากมากก็ว่าไปวิ
<laughs> Yeah!
ปืนใหม่เหรอ
That's what I'm talking about, bitch!
Bitch <laughs> นี่คืออะไรอ่ะ โน เอาวะ เอ้า ยิงได้นัดเดียว บ้าแล้วกู แล้วไปยิงเล่นซะด้วย <laughs> สิบสี่นัดนะครับ กระสุนนี้เหลือสิบสี่นัด แต่อีกปืนนึงเนี่ย เออ อุ้ยมาแล้ว ใครเป็นเปิดประตูวะ อย่านะมึง ผมควรจะหนีหรือผมควรจะไปทำอย่างอื่นทำอย่างอื่นดีกว่านะ หนีกับทำอย่างอื่นก็อย่างเดียวกัน <laughs> ผมควรจะสู้หรือว่าไปทำอย่างอื่นนะครับไอ้ โอ้ตกใจทางขวาไม่มีอะไรนะ มาแล้วมาแล้ว อย่าอย่าอย่า อย่า เชี่ยกูยิงไปห้านัดแล้วนะมึงยังไม่ตายอีกเหรอ
Oxygen low.
ออกซิเจนโลด้วย ว้ายมีสองตัวสามตัว เข้ารูได้ไหมลงรูไปเลย เติมออกซิเจนด้วย
Oxygen low.
อย่าลงมานะ
Oxygen levels restored.
ผมมึงอย่าเพิ่งลงมานะ โอ้เหลือเจ็ดนัด ยังไงดีเนี่ยแล้วคุณจะไปไหนได้ โอ้มีด้วยนะมีด้วยนะมันยืนเฝ้าอยู่นะ <laughs> มีมันยืนเฝ้าอยู่กี่ตัวเนี่ยสองตัวเหรอ ทำไงดีวะ กระโดดให้ลิฟต์มันลงไปได้ไหมไม่ได้ ก้มได้ไหมก้มไม่ได้ ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย เออ นี่ฉันมีอาวุธร้ายแรง อุ้ยอย่าอย่าเพิ่งมึงจะปีนขึ้นไปทำไมลูก
Oh.
มันยิ่งไม่ค่อยชอบมึงอยู่ โอ้โหเต็มเต็มหน้ากูเลยลงไปก่อนลงไปก่อนกลับลงไปก่อน ลงไงวะมาแล้วลง เออ แม่งลงยากด้วย ปืนนี้ปืนนี้ใส่นี้ได้หรือเปล่า อาจจะได้ก็ได้นะ ไม่ได้ว่ะออกซิเจนกูกำลังจะหมด ปืนไหนใช้ได้บ้าง โอ้ย ใช้ยากใช้เย็นปืนปืนโอเคปืนออกซิเจนเก็บก่อน
Come on.
เติมก่อนเติมก่อน โอ้โหมึงเฝ้าตรงนี้เลยเหรอ
Oxygen levels restored.
งั้นผมจะลองยิงมันดูนะ เออเอาเด เออเอาเดเออเอาเดเออเอาเดเออ มึงตายยากไปนะจริงๆอ่ะถ้าถ้าอย่างเงี้ย โอ้ยขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ
Oh.
ไปแล้วบัตวิ่งบัตวิ่งโอ้ยโดนโดนตีอีกแล้วโดนตีอีกแล้ววิ่งไปวิ่งไป อุ้ย มันยากอยู่นะครับ คุณผู้ชม <laughs> ไม่ได้ง่ายๆเลยนะ เออแล้วเขาต้องการอะไรเหรอ Pacman ใช่ไหมตามกฎของเกม Pacman คือผมจะต้องไปทำอะไรผมจะต้อง
What the?
เก็บ
Oxygen levels restored.
เก็บออกซิเจนให้หมดเหรอเก็บจุดๆให้หมดเหรอ
Oh, thank God. Ooh, this looks dangerous.
ใช่เหรอวะ
Am I qualified to... Uh, screw it.
อ่ะผมจะลองเก็บออกซิเจนให้หมดทุกจุดเลยนะครับ ไป มันยากอยู่นะ
There has been an incident in the facility.
ไม่ใช่ง่ายๆนะ เก็บออกซิเจนให้ครบทุกจุดอะ
Notify and evacuate to the elevator. There has been an incident. Please evacuate to the elevator.
ไล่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 ดูไปเรื่อยๆนะครับ
Emergency. There has been an incident in the facility.
ไล่ดูไปเรื่อยๆมี ออกซิเจนที่พื้นไหมถ้ามีก็เก็บ
Oh, that's the stuff.
Notify and evacuate to the elevator.
ถูกไหม ถูกไหมถูกไหม
Oxygen levels restored.
Attention. There has been an incident in the
Oh, that's the stuff.
โอเคเ
Oxygen levels
facility.
อ้ยมันมันก็บอกอยู่นะว่า
restored.
pick up
Evacuate
two pallet แล้ว
Oh,
แสดงว่า
that's the stuff.
Oxygen levels restored.
ก็ศูนย์สองอยู่ดีนี่
Uh, come to Papa.
ใช่หรือ วะ <laughs>
Oxygen levels restored.
นี่ผมกำลังฆ่าตัวตายโดยการใช้ออกซิเจนอย่างเปลืองอยู่หรือเปล่า ทางนี้แล้วกัน หรือว่าเก็บไอ้พวกนี้ Apple Card Apple Card ปึ๊บแล้ว ปึ๊บแล้ว ทางนี้บ้าง เคลียร์ฝั่งหนึ่ง เคลียร์ก่อนหนึ่งฝั่ง หนังฟึง ห้องน้ำไม่มีอะไร เหมือนเดิม โอเค โอเคครับ ห้องนี้เคลียร์นะครับ เคลียร์อุ้ย อันนี้คือ นี่คือ ไร
Oxygen low.
ออกซิเจน low อีกแล้ว เก็บมาหมดแล้วด้วย เออ ไปไปไปหมดแล้วก็ต้องกลับไปเก็บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Oxygen.
อย่าลนอย่าลน
Oxygen levels restored.
โอเคครับ เก็บให้หมดเก็บให้หมด เก็บอีก
That's the stuff.
Oxygen levels restored.
โอ้เสียงเราฟินมากเลยนะตอน เก็บออกซิเจนเนี่ย
Oh, that's the stuff.
Oxygen levels restored.
สุดยอด เรายิงมันไม่ตายแล้วเราจะยิงมันไปเพื่ออะไร ประตูนี้เปิดได้ เปิดประตู ไอ้เชี่ยมันตามมาได้ด้วย ประตูประตูว้ายมีหลายตัวด้วย โอ้โหมึง พวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ยฮะโอ้โหทางตันกระโดดฆ่าตัวตายเลยแล้วกัน ออกไปนอกอวกาศ <laughs> ผมรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้เนี่ยผม สู้กับเกมผีอะไรไม่ได้เลยหรือว่า
What the?
เกมผีสมัยนี้มันต้องยากเหรอ หรืออะไร น่ากลัวอยู่นะ
Oxygen levels restored.
Oh, thank God.
Thank God
Ooh, this looks dangerous.
เฮ้ยห้องนี้เข้าได้ไหมอ๋อประตูเดียวกัน ออกครับ ในนี้เข้าไม่ได้นะครับเป็นห้องเดิม ไม่มีอะไร
Uh, come to Papa.
ซึบอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเออผมคิดว่าเราควรที่จะเข้าไปแอบได้นะมันอาจจะเข้าไปแอบได้นะ
Oxygen levels restored.
ปิดได้ไหม
Ah.
อย่าอย่า ไอ้เวรเอ้ยทำไมแอบไม่ได้วะ แล้วมันเร็วด้วยนะมันไม่ใช่ช้าๆนะ อ้าวกูหลงแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยออกซิเจนดับ
Oxygen low.
เชียแล้วไงออกซิเจนกูจะหมด กูจะไปตามมานะ
Oh, that's the stuff.
โอเค สุดยอด
Oxygen levels restored.
คือยังไงอะ ห้องนี้เหมือนจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอุ๊ยอันนี้คืออะไร แม็กกระสุนเหรอ อ๋อยิงตัวตายเลยเหรอ ไม่ฉันต้องไม่ใช่อย่างนั้นถึงฉันจะทำอย่างนั้นฉันก็ทำไม่ได้อยู่ดี <laughs> อุ๊ยอะไรลอยมา อุ้ย เห็นเงาแวบๆนะ เห็นเงาแวบๆนะ กูต้องทำอะไรเนี่ย คุณคิดว่าผมควรจะเข้าเข้าไปเอาดีไหม
That's the stuff.
เอ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมัน ไปแล้ว
Oxygen levels restored.
ชึบมันเข้าไปทำอะไรในนี้ อ๋อห้องเดิมหรือเปล่า เหมือนจะเป็นห้องเดิมนะ ห้องที่เอาไว้ซ่อน ผมว่ามีแววนะที่จะต้องเก็บให้หมด ลองเก็บดูลองเก็บดูแล้วกัน เก็บให้หมดเลย
Oh, that's the stuff.
Oxygen levels restored.
โอเคเก็บ
Oxygen levels restored.
ปีนขึ้นไป ขึ้นมานะลูก
<clears throat> Oh.
อย่าเพิ่งกลับมานะครับ ว้ายมาแล้วโอ้โหมันดักหน้าดักหลัง เข้าห้องนี้ ปึ๊บ อะไร อะไร โอ้โห feel ไม่เหมือนตอนกูเล่น Pac-Man เลย เอ้ยทางขวาเอาอีกแล้วกูมาทางตันอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยทางตันจริงอย่า อย่าเออหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน ต่างคนต่างอยู่ลูกไป ไม่มันก็เราอ่ะมีแค่นี้แหละ ที่ต้องตาย เออโอ้โหมันดักเราสองคนออกซิเจนกูก็ไม่มี เออเอาไงดีวะเปลี่ยนศูนย์ก่อน เงียบ เงียบ เปิดได้ไหม อุ๊ย ประตูเปิดไม่ได้แต่กูโดนตบได้ โอ้โหโดนขย้ำอุ้ยมาทั้งคู่เลย อย่าทำมอส เออ ตุย <laughs> เลือดสาด เออคุณคงจะงงใช่ไหมครับผมก็เช่นเดียวกัน <laughs> เอาล่ะถ้างั้นเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวสำหรับ
What the?
Pac-Man เวอร์ชัน Horror เนี่ยผมต้องกลับไปหาวิธีเล่นให้ได้ก่อนนะว่ามันควรจะเข้าไปทำอะไรนะเคยเล่น Pac-Man และผีเนี่ยมันเคยน่ากลัวขนาดนี้ไหม <laughs> มีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับผมเผื่อมีใครอยากดูต่ออะไรแบบนี้นะครับอ่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง BosChoo ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ Pac-Man Horror และผมบอสชูจะต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ